สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องวิชาฟั่นเทียนนะคะ เราจะแนะนำก่อนอันนี้เป็นอาจารย์ป้อมนะคะ อาจารย์ป้อม
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการทำฟั่นเทียนนะคะ
อ่าเป็นอาจารย์สอนทางด้านวิชาฟันเทียนครับ
โดยเฉพาะอันนี้เก็ตนะคะ วันนี้มันมาสัมภาษณ์อาจารย์เป็นพิเศษเลย เดี๋ยวเรามาดูฟั่นเทียนกันก่อน อันนี้เป็นเทียนนะคะ เทียน
เทียนเทียน
เทียนฟั่นเทียน มันจะมีสีแดง สีดำ สีเหลือง เรามาเริ่มต้นจากการที่อธิบายก่อนนะคะอาจารย์ว่าฟั่นเทียนเนี่ยคืออะไร
ฟั่นเทียนเนี่ยมันเป็นชื่อของวิธีการทำนะ
วิธีการทำ
วิธีการทำก็คือการที่เราจะเอาอ่าเทียนมาเดี๋ยวขอขออันหนึ่งเทียนมาหนึ่งอันเนี่ย <coughs> ทำให้เป็นลูกเทียนได้เนี่ยเราทำมาจากเทียนแผ่นเทียนแผ่นซึ่งเราจะเขียนข้างในเนี่ยข้างในจะมีมีไส้เทียนแล้วก็มีอักขระอักขระเลขยันต์ที่เกี่ยวกับอ่าเรื่องของเทียนนั้นเช่นอย่างตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยอย่างสีดำเนี่ยปุ๊บสีดำจะเรียกว่าเทียนถอนอาถรรพ์ข้างในก็จะเป็นอักขระเลขยันต์เกี่ยวกับการถอนอาถรรพ์แล้วก็มีชื่อของผู้ที่เราต้องการถอนอาถรรพ์ถอนให้นะ
อืม อืมค่ะ
แล้วพอเราทำขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเอาไส้เทียนซึ่งทำจากกระดาษสามาพันรวมกับไส้ที่เป็นสายสิญจน์นะแล้วห่อด้วยเทียนแผ่นแล้วเอามาปั่นรวมกันเรียกว่าการฟั่นก็คือชื่อของมันก็คือเรียกว่าฟั่นเทียน
อืม เดิมประวัติความเป็นมาของฟั่นเทียนเนี่ยมันนานหรือยังคะมาจากไหน
เอ่อฟั่นเทียนเนี่ยจริงๆวิชาตำรับเนี้ยมันมีหลายสายมากแต่สายสายที่ผมศึกษามาเนี่ยมันเป็นสายของหลวงพ่อชาญณรงค์หลวงพ่อชาญณรงค์สิริสมบัติก็คือเป็นสายถ้าถ้าคนที่ศึกษาทางด้านพุทธศาสนาแล้วรู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดรเคยได้ยินไหม
อืม เคยได้ยินนะคะ
อ่านั่นแหละหลวงพ่อชาญลงค์ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดรก็คือได้เขาเรียกว่าสายศิษย์ในดงศิษย์ในดงก็คือว่าอ่าท่านได้ไปเรียนวิชาต่างๆเนี่ยกับหลวงปู่เทพโลกอุดรที่กลางป่า
อืมค่ะ
ในดงอ่ะก็เรียกว่าศิษย์ในดงถ้าศิษย์นอกดงก็คืออ่ามาเรียนอยู่แถวแถวนอกนอกเมืองเรียกนอกดงนั่นคือหลวงพ่อชาญลงค์เนี่ยท่านเป็นเอ่อพระ
อืม อือฮึ
พระพระในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่พระยุคโบราณ ยุคปัจจุบันเองเมื่อประมาณสักสี่ห้าสิบสามสิบสี่สิบปีประมาณนี้ไม่ไม่น่าเกิน
อืม
นะแล้วท่านก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชานี้ให้ครูบาอาจารย์ต่างๆที่เป็นลูกศิษย์ของท่านและผมก็คือเป็นหนึ่งในสายลูกศิษย์ของท่านที่สืบสืบทอดต่อกันมา
อือฮึ
วิชานี้
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ฟั่นเทียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ประเภทนะคะ
โอ้ฟั่นเทียนมีเยอะมากอ่าฟั่นเทียนเนี่ยมีทั้งสายเหนือสายภาคกลางสายอีสานสายใต้มีหมดเลยนะสายเหนือก็คือเทียนภาคเหนือเทียนล้านนาสายอีสานก็เป็นเทียนของทางภาคอีสานเทียนต่างๆนานานั้นมีเยอะมากเลยแต่ว่าสายทางสายฝั่งของหลวงพ่อชนรงค์เนี่ยก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าแบบ
ค่ะ อืมค่ะ สี่ห้าแบบ
สี่ห้าแบบนะแต่วันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ยมันมีอยู่แค่สามแบบ
สามแบบค่ะ
สามแบบสามสี
ตัวนี้เขาเรียกว่าเทียน
เทียนถอนอาถรรพ์
ถอนอาถรรพ์
ใช่เราจะใช้สีดำ
สีดำ
สีดำมากล่าวถึงมันมันจะความหมายถึงเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆเราก็จะใช้เทียนสีดำ
อาถรรพ์ต่างๆโอเค
อ่า
ทีนี้อันนี้ตัวสีเหลืองนี่คือเทียน
อ่า อันนี้ถอนอันนี้เสริม
ถอนเสริม อันนี้หนุนอ่ะเรามาพูดถึงเทียนถอนก่อนเลยเทียนถอนเนี่ยนะคะ
หนุน หนุนดวง ครับ
เราก็ทราบมาว่าก็คือถอนอาถรรพ์ แต่เข้าใจว่าถอนอาถรรพ์ของคนแต่ละคนเนี่ยมัน มันมีวิธีการเอาไปใช้ยังไง
เอางี้เรานึกเราถึงเรื่องนี้ก่อนคำว่าถอนอาถรรพ์ว่ามันเป็นยังไงก่อนอ่าเรานึกถึงว่าร่างกายคนเราแต่ละคนเนี่ยเอามดเอาเรื่องทางโลกก่อนนะเรื่องทางโลกไม่ใช่เรื่องทางเทียนนะร่างกายคนเราอ่าอย่างของคุณเกศเนี่ยเกิดมาก็สี่ห้าสิบปีแล้วนะ
อือฮึ ค่ะ
<laughs> คิดว่าร่างกายข้างในเนี่ยมันก็ต้องแบบมีของสะสมหมักหมมอยู่ในร่างกายถูกไหม
อืม
แล้วมันมีอยู่อันหนึ่งที่ศาสตร์ที่เขาเรียกว่าศาสตร์การดีท็อกก็คือการเอาของเสียจากร่างกายออกที่ว่าสวนทวารใช้ทวารเอ้ยใช้กาแฟสวน
ดีท็อก อ๋อ อันนี้คือทางโลก
ทางโลก
อ่า
สวนทวารเพื่อว่าทำเอาสิ่งที่มันตกค้างร่างกายออกให้หมดนะสอดเขาเรียกว่าการถอนพิษ
อืมค่ะ การถอนพิษ
ตัวนี้คือทางโลกคือการใช้ดีท็อกหรือการสวนทวารแต่สมมติถ้าทางทางนี้ทางโลกวิญญาณ
อืมค่ะ ทางโลกวิญญาณ
เราจะเอาออกยังไง
อ้อใช่
อ่ะ การที่ว่าเราโดนลมเพลมพัดโดนของโดนยาสั่งโดนนู่นนี่ซึ่งมีมีมาแต่โบราณตั้งนานแล้วแล้วเราจะรู้แค่ว่าเราโดนอะไรบ้างเราไม่มีทางรู้เลยถูกไหม
อืม ค่ะ โอ้ไม่รู้เลย ใช่ค่ะ
งั้นคือตัวนี้เขาเรียกว่าเทียนถอนอาถรรพ์คือว่าถอนสิ่งที่ว่ามันติดตัวเรามาโดยที่เราไม่ตั้งใจ
อ๋อ
นะโดนลมเพลมพัดโดนผีเกาะโดนคนคุณใสโดนคุณคนโดนทำของใส่ต่างๆนานาตัวนี้จะเป็นจุดเพื่อถอนสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายไปให้หมดเป็นการชำระล้างให้ร่างกายสะอาดสะอาดเพื่ออะไรสะอาดก็เพื่อว่าเราจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
อืม อือฮึ
นะในเมื่อเอ่อภาชนะหนึ่งอย่างมันเต็มแล้วสมมติแก้วหนึ่งใบ
อืม ค่ะ
นะเราเอาน้ำเทไปเต็มแก้วเลย
อืม
มันก็ไม่สามารถรับอย่างอื่นได้แล้วถูกไหมเพราะว่ามันเต็มแล้วร่างกายเราก็เหมือนแก้วน้ำแหละพอวันหนึ่งเรามาโดนอะไรทุกอย่างมันเต็มหมดแล้วมันก็ไม่สามารถเอาสิ่งดีๆเข้าชีวิตได้เราเลยต้องเทมันทิ้งออกให้หมดเพื่อให้เหลือแต่ตัวเปล่าๆโล่งๆเพื่อจะสามารถรับสิ่งใหม่ๆได้
ใช่ อืม อ๋อ อ๋อ โอเค
เราจึงทำการถอนอาถรรพ์ด้วยเทียนถอนอาถรรพ์ตัวนี้ครับ
อ๋อ โอ้ น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะถ้ามันมีบางคนมีความรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดโปร่ง
อือฮึ
ชีวิตมีปัญหา ชีวิตเหมือนดวงตกหรือมีความหม่นหมองได้ทุกอย่าง
อือฮึ ได้ครับได้หมดทุกอย่างเลยก็คือแค่ว่าเรารู้สึกแค่ไม่สบายใจก็สามารถทำได้ละ
อ๋อ โอเค
การถอนอาถรรพ์เนี่ยสามารถทำได้ตลอดเวลาทำได้ทุกวันทำได้ทุกวันทำได้เมื่อมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยไม่ดี
อือฮึ
เราใช้ถอนได้เลยครับไม่ต้องรอว่าต้องทุกวันนั้นมันนี่ไม่จำเป็นแค่รู้สึกไม่ดีปุ๊บเราสามารถถอนได้
โอเค อันนี้เกี่ยวกับตัวเอง แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านร้าง เป็นรถมือสอง เป็นสถานที่ที่เรา ที่เราจะไปอยู่ใหม่อย่างเงี้ยได้ไหมคะอาจารย์
อ่าได้ครับได้ได้ตัวนี้ก็ถอนทั้งหมดเลย
ค่ะ
นอกจากถอนตัวเราเองเรายังถอนสถานที่อ่าสิ่งต่างๆได้อย่างเช่นสมมติว่าวันเนี้ยเราซื้อรถมือสองมาเราไม่มั่นใจว่ารถอันเนี้ยมันเป็นมีคนตายรถมาหรือเปล่า
อืม
เราก็จุดเทียนตัวเนี้ยเราก็มันจะมีบทคาถาปลุกเสกสวดให้อยู่เราก็สวดให้ให้เขาก็เหมือนว่าเป็นการอัญเชิญสิ่งที่ไม่ดีออกให้หมดนอกจากทำให้ตัวเองแล้วเราทำให้ครอบครัวทำให้คนใกล้ชิดทำให้อ่าสมาชิกในบ้านให้เพื่อน
อ๋อ อืม ของใครของมัน
ให้ที่ทำงานให้หมดให้รถยนต์ให้อะไรแล้วแต่แล้วแต่เราทำได้หมด
อา ทำได้หมดเลย
อ่าขึ้นอยู่กับว่าเราว่าเออเราเราลองตั้งจิตดูว่าเราจะทำให้สิ่งนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าปราศจากสิ่งที่มาลุมเล้าหรือสิ่งที่สิ่งที่อัปมงคลมาเกาะนะเราทำได้หมดเลย
อืม ก็ โอเค ก็แสดงว่าเราทำได้เรื่อยๆ
ทำได้เรื่อยๆเลย
ถ้าไม่สบายใจเราก็ทำได้ ทำให้คนที่เรารักก็ได้
ทำได้เลย
ใช่ไหมคะ
ได้ทุกอย่างเลยอืม
เราส่งมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก ให้กับเพื่อน ให้กับญาติพี่น้องก็ได้
ได้ครับอย่างเช่นอย่างช่วงนี้มันของอ่าช่วงปีใหม่ใช่ไหมทุกปีเราได้รับแต่เค้ก
เค้ก
อ่าคุกกี้
อา ของจาก
ถามว่าเบื่อไหม
เป็นธรรมเนียม
อ่าแต่ว่าถ้าปีนี้เราเอา
มัน สิ่งดีๆ
เทียนสามแท่งเนี้ยเป็นของขวัญให้ปีใหม่เนี่ยแล้วทุกคนที่ได้ไปปุ๊บเนี่ยได้ชำระล้างร่างกายได้นำสิ่งดีๆเข้าอ่าเสริมเสริมเอ่อเสริมดวงทำให้ดวงมีมีโชคดีโชคลาภขึ้นมาหนุนดวงหนุนดวงทำให้เอ่อมั่นคงขึ้นชีวิตมั่นคงการงานการการงานการเงินมั่นคงขึ้นเนี่ยถามว่าเรามีสิ่งดีๆขึ้นมาอ่าได้ได้ช่วงปีใหม่เนี่ยดีไหม
เสริมดวง โอเค ครบ ค่ะ ดีค่ะ
เออดีกว่าที่ว่าเราให้เราเท่ากับแช่ง
อา ใช่แล้วก็เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่
เออ เออนะ
นะคะ ทีเนี้ยหลังจากที่เราถอนแล้วเนี่ย เป็น เป็น เป็นเทียนอันดับแรกก่อนเลยใช่ไหม
ควรถอนก่อนครับ
ควรที่จะถอนก่อน
ใช่เราเหมือนเหมือนเหมือนนึกถึงหลักความจริงเราต้องเอาสิ่งที่เป็นพิษออกจากร่างกายก่อน
โอเค
นะแล้วก็เราถึงจะเอามามาสมานแผลเราถึงจะอ่าทำให้มันดีเหมือนเดิมสภาพดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมก็ ก็คือเทียนตัวที่ สอง ก็คือเป็นเทียน
ตัวที่สองคือสีเหลือง
สีเหลือง อะ ตัวนี้
สีเหลืองเรียกว่าเทียนอ่าถอนอันนี้คือเสริมดวง
เสริมดวง
เสริมดวงก็เช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนแบบว่าเรามีที่ดินอยู่ผืนหนึ่ง
อันหนึ่ง
นะ
อืม
อ่าเราจะเข้าไปปลูกบ้าน
อืม
เราก็ต้องทำการเกลี่ยก่อนถูกไหม
เกลี่ยหน้าดินก่อน
เกลี่ยก็คือเกลี่ยหน้าดินก็คือว่าก็คือถอนใช้เทียนถอนนี่คือเป็นการเกลี่ยหน้าดินเหมือนกับนะเรามีที่อยู่หนึ่งไร่เราต้องปรับหน้าดินก่อนถางต้นไม้ถางหญ้าออกให้หมดก็คือตัวนี้
อา
นะ
ค่ะ
พอถางเสร็จปุ๊บคราวนี้เป็นไงต้นมะม่วงต้นใหญ่มากเราถอนไปละเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มเลย
อืม
ถ้าเราจะไปปลูกปุ๊บมันก็ที่ไม่ไม่สม่ำเสมอนะอ่ะเราก็มีการเสริมตัวนี้เสริมก็คือเหมือนการเอาดินมาถมที่เพื่อว่าให้มันเสมอกันเพื่อว่าเราเดินแล้วได้ปลอดภัยเดินแล้วสะดวก
เสริม ถมที่ ให้มันเสมอกัน อ๋อ โอเค
นะไม่ตกหลุมตกบ่อไม่ไปสะดุดกิ่งไม้
อืม
นะพอหลังเสริมเสร็จปุ๊บก็ที่ก็คือการปลูกบ้านก็คือการการหนุนดวงก็คือการ
อืม
เร่งโชคลาภนะเราได้สิ่งดีเข้ามาอยู่ในชีวิตเหมือนกับการได้ของใหม่ได้รถได้บ้านคือตัวนี้เหมือนกันเป็นการเร่งลาภให้ลาภเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการล็อกลาภเพื่อไม่ให้ลาภหายไปด้วยหลังจากที่ลาภเข้ามารับจะล็อกเป็นการล็อกลาภนะอย่างเช่นมุดเราจุดถอนถอนอาถรรพ์ออกเสร็จแล้วปุ๊บเราหนุนดวงคราวนี้เราไปซื้อลอตเตอรี่เลยเผื่อถูกลอตเตอรี่สักวันที่สองที่สามก็ได้ไม่ถึงวันที่หนึ่งหรอกนะเราก็ทำการล็อกลาภ
อืม อ๋อ ค่ะ ล็อกลาก
เพื่อว่าไม่ให้มันเกิดทุกขลาภเกิดขึ้นเคยได้ยินคำว่าทุกขลาภไหม
อืมค่ะ เคยได้ยินค่ะมัน
อ่าอย่างเช่นอ่าพอเก็ตได้ ถูกหวยรางวัลที่สองปุ๊บอ้าวโดนรถชนขาหัก
อืม โดนรถชน อะไรดวงไม่ดี
อ่ะตัวเนี้ยตัวนี้เป็นการล็อกล่างเพื่อว่าไม่ให้เกิดเรื่องพวกนี้
อือฮึ
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตนะไม่ให้เกิดเขาเรียกว่าทุกขลาภมันเป็นการที่ทำให้เอ่อชีวิตเราอ่ะ
อ๋อ
อ่าอยู่บนบนสิ่งที่ดีเสมอ
ค่ะ
อ่าตัวเนี้ย
แล้วตัวนี้
ถอนเสริมหนุน
ตัวนี้เนี่ยได้ยินมาว่าเราอธิษฐานขอ ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้หนึ่งข้อใช่หรือเปล่าคะ
ครับผมใช่ใช่ควรจะทีละหนึ่งข้อไม่ควรขอเยอะเพราะว่าคนที่ขอก่อนเรายังไม่ได้คิวเลย
อ๋อ โอเค อ่าโอเค
นะถูกไหมขอมาตั้งนานยังไม่ได้เลยที่เราขอสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันก็เราพยายามขอขอทีละเรื่องเดียวให้มันสำเร็จก่อนค่อยขอเรื่องต่อไป
ค่ะ โอเค ค่ะแล้วนี่มันจุดกันยังไงอะคะตรงนี้
จุดเหรอจุดวิธีการจุดตัวเนี้ยมันมันจะมันจะเป็นมีเรื่องของบทคาถาที่มาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ กำกับ
ใช่อย่างเช่นถอนที่การถอนเนี่ยการถอนเนี่ยคือเราต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตออกงั้นคือขาลง
อืม ขาลง
ก็คือเราเราดูดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์มีขาขึ้นกับขาลงถูกไหม
ใช่
อ่าหกโมงเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นเที่ยงคืนไอ้ยเที่ยงวันตรงหัว พอหลังจากเที่ยงวันไปแล้วถึงหกโมงเย็นขาลง
ขาลง
งั้นคือตัวนี้เหมือนกันเราเป็นการเอาขาเอาขาลงออกงั้นคือเราก็ต้องจุดหลังเที่ยงไปแล้ว
หลังเที่ยงไปแล้วอ๋อ
ให้ดวงอาทิตย์คล้อยหัวไปแล้ว
โอเค ค่ะ
เป็นการขาลงนะ
อือฮึ
ส่วนสองตัวเนี้ยมันเป็นเทียนเสริมกับเทียนหนุนเสริมดวงชะตากับหนุนดวงชะตางั้นคือทำให้เราขึ้น
อืม
ให้เราดีมีชีวิตที่ดีขึ้นงั้นเราการขึ้นก็คือดวงอาทิตย์ก็คือแปดโมงหกโมงเช้าถึงเที่ยง
อืม ค่ะ
เราก็จุดในช่วงที่มันเป็นขาขึ้น
อือฮึ อันนี้คือเราจุดไปแล้วก็ท่องคาถาไปจนกว่า
ท่องจะมีบทบทอักขระให้ท่องเป็นบทสวดบทสวดที่เราสวดกันธรรมดานะครับ
โอเค ค่ะ
นะมันก็จะทำให้ชีวิตเราเป็นไปตามอ่าเรื่องที่เราเราอยากจะเป็นนะอันเนี้ยครูบาอาจารย์เขามีกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมีแค่วันสองวันหรือปีสองปีมีกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วของการที่ทำวิชาพวกนี้
อืมค่ะ อืม แล้วอันนี้อาจารย์ป้อมทำมาเนี่ยมีประสบการณ์สำคัญที่เล่าลือ ที่มีชื่อเสียงเยอะๆเนี่ยมีอันไหนที่เราพอเล่าให้ฟัง
เอ่อมีประสบการณ์ที่มีเยอะเลยถ้าถ้าจะเล่าเป็น อี พี น่าจะถึงเป็นร้อย อี พี ได้เลยเอาแบบเอางั้นเอาแบบวันนี้เอาลองเข้าตัวอย่างตรงนั้นนะ
สักตัวอย่างหนึ่งดีกว่า
เอ่อเอาประสบการณ์ของเรื่องการ ถอนอาถรรพ์
ถอนอาถรรพ์โอเค
อ่า ถอนอาถรรพ์เนี่ยเจอเจอบ่อยมาก อ่าผมก็อยู่ในพอดีเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหรด้วยนะโหรโหราศาสตร์นานาชาตินั่นคือทำให้กับลูกศิษย์เนี่ยบ่อยนะลูกศิษย์ลูกบ่อยแล้วก็ทำให้กับลูกค้าบ่อยลูกค้าหลายคนที่ เขาไม่รู้ตัวว่าเขาอาจจะโดนลมเพลลมพัดหรือโดน
อืม
อ่าสัมภเวสีแฝงมาในร่างกายเขาไม่รู้ตัว
อือฮึ
อ่าแต่ว่า อันนี้มันเป็นความเชื่อนะบางทีเราดูอ่านจากดวงเราเห็น พอดีในดวงไทยอ่ะดวงจากราศีไทยเรามาอ่านปุ๊บเราเห็นแล้วว่าคนคนนี้
อืม
ไม่ปกติ
อืม
มีอะไรติดตามตัวติดตัวมาหรือติดตามตัวไปด้วยเราก็อ่านดวงเสร็จปุ๊บก็ทำเทียนให้เขาไปจุด
อ่าฮะ
เขาเขารู้สึกได้เลยทันทีหลังจากวันที่จุดปุ๊บคืนนั้นนอนฝันเลยฝันว่ามี
อืม
อ่า ร่างผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่คนไม่เหมือนกันนะมาเข้ามาแล้วก็
อืม
มาแสดงกิริยาให้ดูแล้วก็ไปก็คือหลุดออกจากร่างกาย หลายคนเลยที่เป็นแบบนี้ นะที่การของคนการการใช้เทียนถอนเทียนหนุน
อืม
นะเทียนถอนพวกนี้เห็นหลายคนเลยที่บอกมาส่วนใหญ่จะอาการคล้ายๆกันบางคนจุดไปจุดไปได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
เทียนดับ
อ๋อ
โอ้ยเขาดีใจมากเลยบอกว่าโอ้ยเขาไม่มี ไม่มีเวรมีกรรมแล้วเทียนดับไปครึ่งเดียวจริงๆไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอม
อืม ไม่ อ๋อค่ะ
เออเจ้ากรรมไม่ยอมคือดับเทียนหักครึ่งเลย
แบบ
มี
แล้วเราแก้ยังไงคะตรงนี้
ต้องทำใหม่เลยก็คือต้องทำไปเรื่อยจนกว่าจะใช้จนกว่าจะเทียนมันจะจุดได้หมดนะ
ต้องทำใหม่ จนกว่าเทียน อืม
การจุดเทียนเราต้องใช้ความพยายามด้วยเพราะเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยไม่ได้จุดแค่สามนาทีห้านาทีแล้วจบ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าเทียนจะดับแล้วเราต้องใช้การภาวนาการสวดมนต์ร่วมเป็นชั่วโมง
อืมอือฮึ
นะมันจะทำให้จิตเราเป็นสมาธิและตั้งมั่นได้มากนะเมื่อจิตเป็นสมาธิเราสามารถอุทิศบุญให้กับ ดวงวิญญาณหรือสิ่งที่เราต้องการเอาเชิญเขาออกได้เขาก็จะยอมรับด้วย การที่เราสวดมนต์นานๆหรือว่าหรือภาษาพระเรียกว่าภาวนา
ภาวนา
มันจะทำให้สมาธิรวมเป็นหนึ่ง
อือฮึค่ะ
นะแล้วก็ฌานของเราอ่ะฌานฌานของฌานของทางด้านการปฏิบัติจะขึ้นถึงฌานสองฌานสามฌานสี่ซึ่งมีสภาวะจิตที่นิ่งมาก
อ
นะแล้วดวงจิตดวงวิญญาณเขาจะรับของเราได้
ืมค่ะ อืม
เขาก็จะอนุโมทนาบุญเขายอมไป นะ
อืม โอ้โฮ
อันนี้คือกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทางครูบาอาจารย์ได้สร้างเอาไว้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
เป็นความเชื่อของ ของของคน
ครับ
ของ ของส่วนบุคคลนะคะ
อันนี้เป็นเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อมันไม่ไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แต่มันทำให้สบายใจหลายคนที่ทำมาแล้วเกิดความสบายใจนะแล้วก็ทำให้ชีวิต
เป็นความเชื่อ
ที่มีความอยู่ที่ดีขึ้นได้
อือฮึ
นะจากครอบครัวที่เคยทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานชีวิตก็จะเบาลงนะพวกนี้คือมีกลุ่มลูกค้าที่ทำและเห็นผลพวกนี้เยอะมากครับ
อืม อืม
นะ
ก็วันนี้เราได้ รับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะของฟั่นเทียนน่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าถ้าวันนี้ตอนนี้มันเป็นช่วงของการปีใหม่ ถ้ายังนึกอะไรไม่ออกว่าจะให้ของขวัญกับคนที่เรารักอะไรบ้าง ก็ลองพิจารณาฟั่นเทียนเป็นสิริมงคลสำหรับปีใหม่ด้วยนะคะ
ถ้ายังไงก็ติดต่อทางคุณเกตได้
โอเค
อ่ะบอกไปเลขหน่อย
ใช่ค่ะ อ๋อ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหก แปดหกสี่ หนึ่งสี่หกสี่ นะคะ
โอ้โหเร็วจัง อ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
<laughs> ศูนย์เก้าหก แปดหกสี่ หนึ่งสี่หกสี่
โอเคครับงั้นวันนี้
ค่ะ พอแค่นี้ก่อน
โอเคขอแค่นี้ก่อนนะครับล่ำลาก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ